ฮัลโหลครับสวัสดีครับอาจารย์คุณณัฐพงศ์
เชิญ
ครับผมมีเรื่องรบกวนสอบถามอยู่สองเรื่องนะครับ
หนึ่ง
อ่าเรื่องแรกเนี่ยคือผมทำลานจอดรถเนาะเป็นที่จอดรถ ปกติ
อืม
และทีนี้ที่ด้านข้างเนี่ย เป็นพื้นที่ติดกันนะฮะแต่ว่าลานจอดรถของผมเนี่ยหลังคาเนี่ยคือไม่มีรางน้ำ
อืม อืม
คือเวลาฝนตกเนี่ยมันจะเทลงไปที่ด้านข้าง
ก็ทำรางน้ำซะ
ไปแต่ทีนี้ว่าไอ้ตอนแนวที่น้ำฝนมันตกลงมาเนี่ยคือมันตกลงมาในในพื้นที่ของผมนะ
ทำรางน้ำซะ
คือไม่ได้ตกลงมาในพื้นที่ด้านข้าง
ไม่ไม่ทำรางน้ำซะจะเดี๋ยวมีเดี๋ยวเรื่องมีเรื่องกัน ทำรางน้ำซะ
อ๋อคือนี่อันนี้ต้องทำเนาะต้องทำเนาะ
ทำที่ปะโถเฮ้ยเราเราทำอะไรคนอื่นเขาเดือดร้อนเราก็อยากให้เขาเดือดร้อนง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อน
โอเค โอเคครับ
อืม
นี่คืออีกเรื่องหนึ่งครับอาจารย์ ทีนี้รั้วเนี่ย คือตอนนั้นพอทีแรกยังไม่มีรั้วเนาะคือเป็นพื้นที่เปล่าแล้วทีนี้
รั้วของใครรั้วของใคร
ทางพื้น ของพื้นที่ด้านข้าง
ใครมาทำรั้ว
พื้นที่ด้านข้าง
อ่าเขาทำรั้วอ่าแล้วไอ้หลังหลังคาคุณห่างจากรั้วกี่เมตร
โอ้ห่างไม่ถึงเมตรอาจารย์ประมาณสักฟุตหนึ่งได้แต่ทีนี้ที่เขาทำรั้วเนี่ยคือแบบนี้อาจารย์
อ่างั้นต้องทำเลยต้องทำเลยถ้าไม่ถึงฟุตไม่ต้องทำรางแล้วทำไอ้ทำไอ้ไอ้ไอ้รางน้ำเลยยิ่งต้องรีบทำเลย
ไอ้ รางน้ำใช่ไหมฮะ
อืม
โอเคโอเครับทราบครับ
อืม
ทีนี้รั้วที่เขาทำ อย่างนี้นี่คือมันมันถูกต้องไหมหรือว่า
ฮัลโหล ไม่รู้ว่าเขาทำก็ไม่มาลุกล้ำในเราเขาทำตามแนวก็จบแล้วมันไม่มีเกี่ยวอะไรกับเรานี่
คือเขาทำแนวคือเขาทำแบบคือหมุดเป็นวงกลมใช่ไหมอาจารย์เขาทำเนี่ยคือทับทับหมุดเป็นวงกลมแล้วก็ยิงยาวไปเลย
อ่าถูกแล้วนั่นแหละตามนั่นแหละตามแนวนั่นแหละตามแนวนั่นแหละตามแนว
อ๋อคือแนวนั่นคือเขาทำอย่างนี้คือถูกต้อง
อ่าถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว
โอ้แล้วทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าผมไม่ทำรั้วผมเองมาบ้างก็ต้องทำเป็นที่ของผม
ไปทำไปทำไมเราก็มีรั้วร่วมแล้วก็พอเลยไปทำทำไมมันทำมันชนอย่างนั้น
ไม่ใช่เขากั้นรั้วแบบว่ารั้วแบบ เป็นรั้วเป็นเสาขึ้นมาแล้วก็ลวดหนามยิงปกติแบบไม่ที่กำแพงที่มันดีๆอาจารย์
เอาก็ไม่เป็นไรนี่ไม่ได้เสียหายอะไรก็เป็นรั้วเขายังก็ทำเป็นเขาทำเป็นแนวลวดหนามก็แนวลวดหนามก็จบ ถ้าคุณไปทำรู้ทำในที่คุณไปทำทำไมอย่างนั้น
ครับ
เออ
แต่รางน้ำนี่คือจำเป็นต้อง
อ้าวโอ้โหแม่พี่พี่นึกพี่นึกเอาใจเขาใจเราอ่ะพี่ไปลองเป็นอีกฝั่งหนึ่งดูไป
เพื่อที่จะบริการก่อนไม่ใช่อะไร ไม่ผมเข้าใจอยู่แต่ทีนี้ว่าไอ้แนวไอ้แนว
เอา พี่ลองนึกว่าพี่เป็นอีกฝั่งหนึ่งแล้วมีคนมาทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันน้ำมันเข้ามาในที่เขาอ่ะคือถ้ามันเข้ามาเขาไม่รำคาญก็ไม่เป็นไรแต่มันมันมันก็ไม่ควรทำอ่ะ
ไม่เข้าใจอยู่อาจารย์แต่ทีนี้ว่าฝนมันตกน้ำมันก็ตกในที่เขาอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรประตูไอ้ไอ้ไอ้น้ำมันตกไปอยู่ในที่แต่ว่ามันการสาดมันน้ำมันไปมันก็ไปเยอะกว่าปกติที่พี่โอ้
และทีนี้เนี่ย คือเขาอาจารย์อาจารย์เคลื่อนน้ำผมมันเทใส่ลงไปหาเขาถูกต้องไหม
มันจะเทไม่เทก็ทำรางน้ำเถอะที่ติดกันแบบนั้นน่ะแหม
อ
เอือ
มโอเคโอเคโอเค
เสียเวลามันนั่งคำนวณแบบนี้ทะเลาะกันไปทำไม
อืมไม่อาจารย์ผมก็คือต้องการทำให้มันถูกต้องนะผมไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายอะไรมันเยอะแยะมาก
อืม ก็เนี่ยถูกต้องแล้วล่ะถ้าเขาไม่เดือดร้อนเขาก็ไม่ว่าอะไรคุณอยู่แล้วจบข่าว
อืม
อืมก็เขาเดือดร้อนนะอย่างเงี้ยห่างกันฟุตหนึ่งไงง่ายๆฝนตกไม่ก็ต้องตีไปฝั่งนู้นเล่า
อืม
น้ำมันลงน้ำมันลงบนหลังคามันไม่ใช่แบบฝนปกติ
คือน้ำมันลงบนหลังคาแต่พอมันลงลงไปที่พื้นแล้วเนี่ยคือมันลงมาที่พื้นมันลงไม่ในเขตของผมไงอาจารย์
อ้าวมันก็ต้องพุ่งออกไปที่น้ำมันมาตามรางอ่ะมันก็ต้องพุ่งดิ โอ้เว้ยเฮ้ย
มันไม่ไปลงในเขตของเขาไง
ไม่แล้วแล้วแล้วถ้าสมมุติเขาทำเออ
เออ เออถ้าเขาทำแบบนี้แล้วคุณเอาไง
เขาทำแบบนี้แล้วมันลงในที่เราอ่ะ
เออ
เออเรายอมไหม
ไม่มันไม่ลงในที่ของเขาอาจารย์ลงในที่ผม คือน้ำที่มันไหลจากหลังคาของผมเนี่ยมันลงมาที่ผม
ถึงมาลงในที่คุณคุณก็ทำเถอะเอางี้ด้วยกันเลย
น้ำผมมันไม่ได้ไหลถ้าเกิดหลังคา
เออทำเถอะทำเถอะทำเถอะทำทำเถอะ
ไหลลงมาที่เขาอย่างที่อาจารย์พูดที่ผมเข้าใจเลย
เดี๋ยวแล้วก็มีเรื่องกันน่ะ
เออ
ไม่ทำก็ได้อ่ะไม่ต้องทำไม่ทำแล้วมีเรื่องกันก็แลกกันไปจบ
อื ม ครับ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 
เออเลือกเอาชีวิตเลือกได้
นี่โทษโทษนะผมถามขออยากรู้จริงๆ
ครับครับครับ
<laughs> อันนี้อยู่ๆก็อยากรู้นะ
ได้ได้ได้
ทะเลาะอะไรกันนะ
ผมไม่คือด้านข้างเนี่ยเขาเขาเป็นที่เปล่าเลยนะเขาไม่
ไม่ทะเลาะกันไหม
ทะเลาะอะไรเออทะเลาะกันไหม
ไม่ไม่ไม่ได้ทะเลาะกันไม่ทะเลาะกัน
เอาไม่ได้ทะเลาะไม่ต้องทำ
เออ
จบ
แต่ทีนี้เขาบอมมาบอกว่าให้ผมทำก็เอ๊ะ
อ้าวก็นี่ไงเออโถก็ถือก็ถูกแล้วเขามาบอกไงเขาคงไม่เอางั้นน่ะเออ
เออ ไม่ผมก็เลยคืออันดับแรกผมเคยลองไปปรึกษาที
เออก็ไม่ทำแล้วพอละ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 พอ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 
่
ครับครับไปทำเถอะไปทำเถอะ
ไปทำเถอะแม่เว้ย
ทำเถอะทำเถอะทำเถอะนะ
ขนาดเขาเดินมาบอกแล้วว่าแสดงว่าเขาก็คงหงุดหงิดแล้ว
ครับ เขาคนเขาคงเดือดร้อนแหละใช่ไหมน้ำมันถ้าสมมติฝนมันตกแรงอย่างเงี้ยเราเราดูแต่เฮ้ยถ้าฝนมันตกเอื่อยๆมันก็ตกในที่เราแต่พอมันแรงปุ๊บไอ้แรงไหลของน้ำมันไปเข้าบ้านเขาไป
คงเดือดร้อนแล้ว
<laughs> ศูนย์สอง สองสี่